ของฝากของต้อนหลายนะคุณยายเนาะ เรามีเอ็นทัวร์ด้วยนะเอ็นทัวร์ให้คุณยายร้อยปีด้วย กำนันรับไปเลยค่ะ
ผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ซึ่ง ได้ดูแลผู้สูงอายุนำ
อืม
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีสี่สิบกว่าไร่
อืม
ปีนี้ที่มีการลงพื้นที่มอบรางวัลให้แก่ผู้สูงอายุหนึ่งร้อยสี่ปี ที่อำเภอมันจา แม่ศิลา ทองวิเศษ เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้เพราะว่าติดโควิดอยู่เพราะว่าว่าท่านให้ลงได้เนี่ยเจ้าขอมูลหนึ่งคือขอทะเบียนบ้านสองคือขอบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรายงานไปให้
ยายได้แล้วใช่ไหมโล่เหรียญนี่ตั้งแต่ที่เท่าไหร่ไม่รู้
สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ได้รับทราบและเพิ่นก็สิเฮ็ดโล่มามอบให้ในโอกาสต่อไปหนึ่งมอบโล่สองมอบเหรียญสามมอบเงิน แล้วก็ของ ฝากเล็กๆน้อยๆ
ท่านขุดทอง อย่าเจ็บหัวอย่าปวดท้องให้ยืนมั่นหมื่นปีเด้ออายุวัฒนะสุขาภะลังสา
สาธุ สาธุ น้องวุ้นน้องวุ้นโฆษกพมของสูงสูงอายุ คุณเบสคุณเบส
พ่อสถิตโพสี
พ่อสถิตโพสีและคณะ
ไม่สามารถที่จะไปเขาเรียกอะไรนะไปช่วยเหลือตัวเองในสังคมได้นะครับ ก็คือเป็นโครงการดีๆที่พมทำมานะครับ คือวันนี้ก็มีของมามอบให้นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะในสภาวะที่ลำบากร่วมกันนะครับ โดยก็อาศัยภาคีเครือข่ายหลายๆส่วนนะครับ ร่วมในการที่เอาของมาบริจาคนะครับ เราเป็นสะพานบุญเนาะ
เป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญในการที่เอามามอบให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในนามของจังหวัดในนามของกระทรวงนะครับ
เดินไปกลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เดินเรื่องของสุขภาพค่ะ
ค่ะ แล้วพ่อผู้นำดูแลเรื่องอะไรบ้างคะอาหารการกินทำไงคะ
อ่าก็ก็คอยประสานหน่วยงานต่างๆ แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็จะมีบุตรหลานก็อยู่ดูแลก็อยู่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆแล้วก็จะคอยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของของการไปการมาก็จะอยู่แถวนี้ครับก็อยู่ใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแลในส่วนนี้
บ้านบ้านพ่อผู้ใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับอยู่ใกล้ๆครับดูแลได้
อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
ที่มาสี่ท่าน อันนี้ดูแลผู้สูงอายุ ทั้งจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงอายุที่มีอายุร้อยปี ทุกปีเราจะมีรายงานไปสภาใหญ่ที่กรุงเทพ ทางสภาใหญ่ก็จะทำโล่ ทำโล่ ทำเหรียญเกียรติยศมาให้แล้วก็จะมีเงินบางส่วนมามอบ
ยังไงอยู่ ฝากมาเออโอเคคุยให้หน่อย
นะคะในนามของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นก็เป็นเครือข่ายนะคะเป็นเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพมร่วมกับเครือข่ายวันนี้มีอสมอพมในพื้นที่ที่ร่วมกันดูแลคุณแม่นะคะ เห็นคุณแม่แล้วนะคะแล้วก็เห็นคุณแม่มีความเข้มแข็งในการดูแลสุขภาพนะคะก็เป็นกำลังใจ
สองคนแปดสิบจะแปดสิบเจ็ดสิบเก้าครับเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
อยู่มั้งนี่เนาะนอนอยู่นี่ได้ฟังข่าวบ้างไหมพ่อ
สวมหน้ากากทุกครั้ง
อันนี้จะใส่ป้องกันไว้ไม่ให้เราติดเชื้อนะคะเชื้อมันจะเข้าทางปากทางจมูกเวลาเราหายใจเวลาคุยมันจะไหลฟุ้งมาใส่กันเด้อ
อยากรู้ด้วยอยากใส่ด้วยอยากรู้
อันนี้เลยไอจาง
ใส่หูก่อนที่ขยับ
หายใจได้สะดวกไหม
ไปไหนได้นะครับ มาให้กำลังใจโดยการเป็นสะพานบุญในการที่เอาของมาให้มาให้กำลังใจ เอาของมาให้นะครับ แล้วก็มาพูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันในสภาวะอย่างนี้นะครับ ก็ มาช่วยๆกันนะพ่อเนาะ วันนี้ก็คือจะมีหลายหน่วยงานนะครับ มีการบูรณาการการทำงาน
กำลังใจให้ในพื้นที่ก็มีคุณหมอรวสตมีอสมพมดูแล พวกหนูก็อยู่อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าก็จะมีโอกาสก็จะมาเยี่ยม
คณะสีพงษ์